อายุของผู้ป่วยนะครับ ถ้าอายุไม่เกิน 50 ปี การตอบสนองจะดีมาก หมอธีร์นะครับเป็นหมอสมองกระดูกสันหลังนะครับ ก็มีคำถามเข้ามาว่าการให้ความรู้ในเรื่องการรักษาโรคหมอนรองกระดูกสันหลัง คือคำว่า EDI คำว่า EDI ก็คือถ้าแปลเป็นไทยสั้นๆ ก็คือแปลว่าการฉีดสเตียรอยด์เข้าโพรงกระดูกสันหลังนะครับ เป็นการรักษาโรคปวดหลัง แล้วก็หมอนรองกระดูกสันหลังเบียดเส้นประสาท ใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยมีภาวะหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อม หรือว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทที่อาการไม่รุนแรงมากนะครับ การฉีดสเตียรอยด์เข้าโพรงกระดูกสันหลัง จะช่วยลดอาการปวด แล้วก็ลดการบวมของเส้นประสาททำให้ผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นได้นะครับ ขึ้นกับความรุนแรงนะครับ ถ้าสมมุติโรคไม่รุนแรง การตอบสนองก็จะดี แล้วก็ถ้าผู้ป่วยมีอาการเป็นมาไม่นานไม่เกิน 3 เดือน การตอบสนองก็จะดีมาก แล้วก็อายุของผู้ป่วยนะครับ ถ้าอายุไม่เกิน 50 ปี การตอบสนองจะดีมาก ซึ่งก็สามารถทำให้อาการปวดหรือว่าตัวโรคเนี่ยดีขึ้นได้จากการฉีด EDI นะครับ